ไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใครอะลูก เพื่อนเหรอครับ
แฟนครับ
แฟน ลูกชอบผู้ชาย ทำไมลูกถึงเป็นคนแบบนี้กลับตัวกลับใจเดี๋ยวนี้เลยนะทำไมเป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบอย่างแบบนี้มันเสียชาติเกิดชาติเกิดลูกรู้ไหม
นี่คือสิ่งที่หลายคนต้องเผชิญมาตลอดครับ
ฮะ
พวกเขาต้องต่อสู้กับคนที่ยังยึดติดอยู่กับแนวคิดเดิมๆ
ลูกจำไว้เลยนะ ลูกจะไม่มีวันเจริญหรอกแบบนี้มันเสียชาติเกิดลูกรู้ไหมฮะ
เพราะมีการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุผลทางเพศ เราจึงอยากเชิญชวนให้เปลี่ยนความคิดใหม่
ชอบ ฮะชอบอัดถั่วดำเหรอลูกฮะ
ลองทำความเข้าใจ
เป็นเป็นสัตว์เนี่ย
ให้ความเคารพในความหลากหลายมากขึ้น
เคยคิดถึงหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่บ้างไหม
ลองดูนะครับ ห้า สี่ สาม สอง เริ่ม
ไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใครอะลูก เพื่อนเหรอครับ
แฟนครับ
แฟน ลูกชอบผู้ชาย ไม่เป็นไรนะลูก ลูกจะเป็นอะไร ยังไงพ่อก็รักลูก
แบบนี้ก็ไม่เอาครับ
ขอแค่ลูก
เราเรียกร้องความเท่าเทียมกันทางเพศ เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติต่อกันอย่างเสมอภาค ไม่ได้ต้องการข้อเรียกร้องพิเศษจากใคร
หาญมาก
ลองใหม่อีกทีนะครับ
กล้าพูดกับพ่อแบบนี้
ห้า สี่ สาม สอง เริ่ม
ไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใครอะลูก เพื่อนเหรอครับ
แฟนครับ
แฟน อันนั้นนั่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 นมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เคยบอกพ่อเลยนะ
ก็บอกอยู่นี่ครับ
ตัวแค่นี้หัดมีแฟน ระวังอย่าให้มันมากระทบเรื่องการเรียนนะครับ
ครับ
จะบอกให้สมัยพ่อเป็นเด็กเนี่ย
ประมาณนี้กำลังดีครับ
มีแฟนเนี่ย
อย่างที่บอกไป
เข้าม.ปลาย
ว่าเราแค่อยากได้การปฏิบัติที่เหมือนกันกับทุกเพศ
พอมีแฟนนะ
ไม่ใช่ในฐานะเพศชาย หญิง เกย์ เลสเบี้ยน หรือเพศใดๆก็ตาม แต่ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น และมันสามารถเป็นไปได้ ด้วยการเริ่มต้นจากพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆของเราทุกคน มาช่วยกันสร้างสังคมแห่งความเท่าเทียมกันนะครับ